กินต่อกินต่อเด้อโอ้
อ่าพี่บอย
ย
ครับ
ไอ้พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขายกเลิกนะ พอดีอ่าโยมผู้ชายเข้าห้องไอซียู เลยยกเลิกงานก่อน
งานยกเลิกงานนั้น
กินด้วยนอนด้วยอ่ะ
อืม อืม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  นี่ปากยังเจ็บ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 อยู่เลยน่ะ ฮะ ปากยังเจ็บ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 เลยเลย อ
ถ้าเกาตลอดไม่เป็นไร
ืม อืม อืม คือธรรมดามันไม่คุ้นจริงมันก็ไม่นานเนาะลิงเนาะมันคุ้นแล้วเนอะยังว่าเลย
เพิ่งจะจับมันได้เลยนะ
เมื่อไม่นาน แต่ก่อนก็คุ้นอยู่แล้วตอนนี้มัน ไม่ปลอดภัยอ่ะมันก็เลยไม่
เนาะเรา
รูปแต่วิดีโอส่งไปดู
เราเรา เราก็ไม่กล้าที่ว่าจะมาคลุกคลีกับมันด้วยเนาะ
มือดำสนิทเลยงู
ไม่อีกอย่างหนึ่งไม่เจอเราเนาะของอย่างนี้เนาะใครจะไปรู้มันไม่มันจะเล่นเราตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ครับถ้าเราไม่ไม่รุนแรงไม่
ไม่ ใช่
สัตว์นี่ถ้าเขาจะหันกัดคนหนึ่งคืนหนึ่งเขารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
นี่เรา
ใช่
ใช่เขาถึงต้องป้องกันตัวก่อน
ไม่รู้ว่าเนาะมันต้องคิดมันมันอ่านใจเราเหมือนกันเนาะ
มันก็ต้องกัน ป้องกันตัวมัน
ใช่ ป้องกันตัวเองก่อน
มันรู้ว่าถ้ามีอันตรายอะนะ
ใช่
รับนี่จอฮะ รับนี่ ฮะ จอรับนี่ จอรับนี่เว้ย
ความความแก้ม ร้อยหนึ่งจากไข่ยี่สิบ
เราหอมแก้มอ่ะ เนี่ยเขินน่ะเขินน่ะ
เอาได้เลย
จับไข่จับไข่นี่ นะจอเนาะ อืมมีการส่งสิบตามที่ที่ เอง
เขินเปล่าเขินเปล่าเจอผู้ชายหอมแก้มเนี่ย พระด้วยทีนี้เขินเลยว้าวุ่นเลย
เดี๋ยวบอกผมก็เป็นผู้ชายบอก
<laughs> ว้าวุ่นไปหมดแล้ว
อืม
ตามยุทธเก่าอ่ะถ้าได้เก่า
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหูมันก็มันก็ไม่ใหญ่อะไรเนาะ
ผมไม่ใหญ่
อืม หูจะใกล้เฮ็ดน่ะเฮ็ดหูหนูนะ กินมั่งดิ กินทุเรียนเร็วเอามามัมเร็วเอามัมเร็ว เอามัมทุเรียนเร็ว เอามัมทุเรียนเร็ว เร็ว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 
จับขา ระวังขา
เร็ว
ทำเองไม่ได้แล้วเนี่ย
อะไรกลางดวงนมมันเลยนี่อะไร พุงมันเนี่ย
พุง
พุงมันนะเนาะเป็นนั่นเลยเนี่ย มันก็ถือเหม็นเลยเนาะไม่ปล่อยนั่นเลยเนาะ อะไรเก๋าอย่างงี้ตลอดนะฮะน้าจ๋อ โอ้ย โอ้ยดู นู่น หน้าตารุ่นหน้าตามันก็น่ารักเนาะ
หล่อ
จะเป็นหนุ่มเนี่ยเงยปันทำตากเลยเด้อนี่ น้าจ๋อเนาะ เออ อืม แหมมีการเงี้ยเนี่ยดูนี่เอาไว้ให้อยู่ ทำไมกินดอก ยังถือเต็มมืออยู่ ถือเต็มมืออยู่เลย ธรรมดามันน่าเหม็นสาบเนาะไม่เหม็นสาบเนาะ ลิงนี่ยังไม่แก่เนาะ อ้าวกินแล้วเอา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 หิวละเอาหิวละ หิวละ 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 จ๋อหิวแล้ว เท่าไหร่นี่ไม่ใช่ถูกถูกนี่นี่นะ อุ้ย หวานเจี๊ยบอู้กลัวหล่นกลัวหล่น อุ้ยกลัวหล่นอุ้ยกลัวหล่นเอาเอา เอาเอากระรูจับนะเนาะมันโดยจับกลัวจะมันหล่นเนื้อไหน เอาแข็งเอาจะรู้อีกกินแต่ตอนอ่อนอีกเนาะ เอา เอา อุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อย เอ้ย วาสนาเนาะเกิดมาเป็นลิงแล้วมันเลยมาอยู่อย่างงี้เนาะใครจะรู้เนาะแต่ก็อยู่ตามป่าตามโคกก็จะจะว่าไงแล้วตามเขาเนาะที่จะได้กินดีอย่างงี้ไม่รู้ เคยตัดเล็บให้แม่ไหมยังเลย แต่ก็อย่าตัดเนาะธรรมชาติของมันเนาะ
ใช่ครับ
เวลาเนี่ยมันเกาะอะไรยังมันแหละ ถ้าตัดบางทีมันก็เนี่ยเนาะมันเกาะอะไรไม่ได้เนาะเพราะมันเวลามันขึ้นต้นไม้ ย่อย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  อุ้ย อุ้ยเอาเอาทิ้งแล้วเอา โอ้ยกินนมต่อ กินนมต่อโอ้ยกินนมต่อเอา นิ่มมาแล้วเอาเข้ามาให้หมาแล้ว นิ่มมาแล้ว นิ่มมาเข้ามาให้หมาแล้ว แต่มันก็เสียงมันมัน
จับขา
จับกลัวหนี <laughs> จับขากลัวหนี อะไรกลัวหนีเหรอ มีการดึงขาไปเนี่ย ทำท่าเลย น่ารักดีว่ามือมัน ตุยนุยดีนะนิ่มเนาะ มันก็ไม่มีรอยตุ่มรอยแผลเนาะ
ไม่มีมีถ้าจะเป็นก็จะเป็นแค่รอยที่เขาเกาเล็ก
อืม อืมแต่ว่ามันมันสะอาดจริงๆอ่ะ ไม่มีรอยแผลรอยตุ่มรอยใดก็ไม่มีเลย สะอาดเอี่ยมเลยนะ แล้วไม่มีกลิ่นด้วยลิงอะไรไม่มีกลิ่นฮะ จ๋อ จ๋อไม่มีกลิ่นเลยฮะ ดูเล็บ สวยด้วยโอ้โหอย่ากระนิ่วมือเด็กหน่อยเนาะ ดูดิ หน้ามันนี่ฮะ น่ารักเลยนี่มัน เอ๊ะ ยูนิค นิ่มนะ ไขมันนะ
ๆเกา
<laughs> มันกับเพลินนะมันอย่างเราไหนเขาหนวดเขาไหนเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ใหญ่ต้นหลังนี่ฮะ ฮะ <laughs> ท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่านี่ อุ้ย นี่เอาขนมสุกไปอีกเนี่ย เอาขนมสุกไปอีกไหนให้ขนมสุกไปไหน
ไว้ใต้คาง
โอ้ย เอาขนมสุกไปอีกเปลี่ยนท่าเอาขนมสุกอ่ะ อุ้ยดูตรงตรงไอ้ตรงนี้ หัวมันเป็นเตยแน่เนาะ แข็งโบ๊ะเลยนะ
ขวัญ
ขวนมันอะแข็งแน่ ขวนแข็งโบ๊ะเลย อื
มันแสบมันแสบ
นิ่ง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 
แค่รูปอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป เฮ้ยยิ้มเลย
เห็นแล้ว
จอดเลย นั่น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 โอ้ยโอ้ย
นี่ไงทารูปขนุน
แล้วเบี่ยงหนานี้เบี่ยงหนานี้นี่
หนีกล้องหนีกล้อง
ไอ้กล้องเหรอ
ไม่สนใจเลยไง
ดู ดูนอนตุมุกอยู่
ใหญ่ไหม
ดูนอนดูดู ก็นอนสวยเลยยังก็อะไรเลยกระต่ายคุณมะพร้าวเหรอ จ้าเอออันนานละอันนานละ เอ้ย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  ดูท่านอนดูสวยด้วย ท่านอนก็สวยด้วย อืม โอ้โอ้โอ้เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่านี่
ได้ยินเสียงจุ๊บ
ฮะ
ได้ยินเสียงจุ๊บไหม
<laughs> กลัวกลัวหมา นี่แหละงานบวชเนี่ย
บวชวันอาทิตย์
แต่มันก็เปิดก่อนนะ แต่ก่อนนี่จับมันไม่ได้เนาะเงี้ยใส่เนาะ ก็เลยมันก็เริ่มคุ้นเริ่มคุ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ ตาเป็นแป้วเลย อันนี้มานั่งรูปแล้ว
ไม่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 
เดี๋ยว
ขี้เกียจ
<laughs> เร็ว
วันนั้นนั่งโอ้โหคิดว่า
เร็วหลวงพี่ถ่ายรูปแล้ว
ขี้เกียจ
<laughs>
ไปทำแล้วแต่ว่าขี้เกียจ
เกิดทำไมเนาะหน้าจอเนาะ เอา เอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เอาเปลี่ยนท่าอีกแล้ว
ร้อยสาม
อาบน้ำ อาบ น้ำ
อาบน้ำ
โอ้ไกลมือหยิบเอาเลยเว้ย ไกลมือหิวอีกแล้ว นอนกินเลยอย่างงี้ นอนกินเลยไข่เป็ดเป็ดออกเลย ไข่ปิ้นเลย เฮ้ยเก๊กรอยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไม่สนใจอีก ฟันมันก็ไม่มีนี่เนาะ
ไม่มี